สวัสดีคนวันพุธดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ คนวันพุธดวงดีนะ คนวันพุธอย่างน้อยดวงดีขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนๆนะ ใครอยากได้วัตถุมงคล ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ คนวันพุธไม่ดีเรื่องเดียวคือความรักต้องพูดตรงๆนะ ไม่ดีเรื่องเดียวคือความรัก นอกนั้นเงินงานดีมาก กงล้อแห่งโชคชะตา การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การได้เงิน การได้งาน การได้รับโอกาส การพัฒนา การก้าวหน้า การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครตกงานว่างงานจะมีเรื่องของการพูดคุย วาจาเป็นทรัพย์ คำพูดมีน้ำหนัก มีเครดิต มีความน่าเชื่อถือ คนทำมาค้าขายมีโอกาสขยายร้านขยายกิจการ บางคนมีทั้งลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าใหม่ๆกลับมา ช่วงนี้การเจรจาโดดเด่น เพราะฉะนั้นถ้าคนวันพุธเป็นคนที่รักษาคำพูดทุกอย่างดีหมด ช่วงนี้อาจจะมีบางอย่างฝืนใจ หรือมีบางเรื่องให้ขัดใจอยู่บ้าง แต่อาจารย์มองว่าทุกอย่างไม่เป็นปัญหาใหญ่ ใครอยากเดินทางไกล ใครอยากไปเมืองนอก ใครอยากยื่นขอวีซ่า สามารถยื่นได้เลยในช่วงสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องของเลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนรถให้โชคให้ลาภ เลขเด่นเลขมงคลคือ หนึ่งศูนย์สาม เลขเบิ้ลคือ สามสาม นะ ถามว่าโชคลาภมีไหม ก็ต้องตอบว่ามี เพราะฉะนั้นบางคนดูเลขทะเบียนรถของตัวเองก็ได้ หรือจะลองตามเลขมงคลที่อาจารย์บอกให้ก็ได้ เพราะเลขสามค่อนข้างเด่นสำหรับคนวันพุธในช่วงนี้ แล้วช่วงเนี้ยปากเป็นทรัพย์ การพูดคุย การเข้าสังคม เอาเงิน เอาทอง เอาผลประโยชน์ เอาโชค เอาลาภมาให้ การเงินอาจารย์จะเตือนแค่เรื่องเดียว คือเรื่องของความขัดแย้งทางการเงิน เพราะฉะนั้นจะทำธุรกิจธุรกรรมจะทำอะไร ทำด้วยความรอบคอบ แล้วช่วงนี้ใครอยากออกรถ ใครอยากจะยื่นกู้ อยากจะทำอะไรเงี้ย มีโอกาสกู้ได้ กู้ผ่านนะ ช่วงนี้ไหว้แม่ย่านางเสริมดวงสักหน่อย หรือว่าใครอยากได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ประจำรถ หรือใครเปิดร้านค้าขายนะ พระอุปคุต พระศิวลี แล้วก็พระสังกัจจาย สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ ให้โชคให้ลาภ เดินทางปลอดภัย ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี แต่เด่นๆเลยนะ ใครอยากรวยอยากถูกหวยเนี่ยแนะนำ ส่วนเรื่องของความรักที่บอกว่าไม่ดีเพราะอะไร รักซ้อนรักสามเศร้า บางคู่เนี่ยวนเวียนกลับมาที่เดิมปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆ คนมีคู่มีโอกาสเจอมือที่สาม คนมีคู่ฝืนใจบังคับจิตใจอยู่ด้วยกันไปแล้วไม่มีความสุข แต่บางคนก็ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาด เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก ส่วนคนโสดถ้าคิดจะเปิดใจให้กับคนเก่าๆ ถามว่าตัวเราพร้อมไหม นะ ส่วนคนใหม่ๆมีเข้ามา บางครั้งก็แนะนำว่าอาจจะไปเจอกันในงานสัมมนาวิชาการ การพูดการคุยการเจรจาแล้วได้ไปเจอกัน ความรักเนี่ยขออย่างเดียว ไม่เอาคนมีคู่ ระวัง ตกหลุมรักใครก็ตามแต่ขอแค่คนคนนั้นไม่มีคู่ไม่มีคนเจ้ามีไม่มีเจ้าของเป็นใช้ได้ สุขภาพระมัดระวังอาการวิงเวียนศีรษะ อาการวิงเวียนศีรษะ แล้วก็บางคนอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการจุกเสียดแน่นหน้าอกหัวใจ ดูดีๆเกี่ยวกับหัวใจและทรวงอกนะ เติมน้ำมันตะเกียง ทำบุญที่เกี่ยวกับการศึกษา ทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กกำพร้า อย่าลืมนะ การเงินใครไม่ดีช่วงเนี้ย สามพระอรหันต์ พระอุปคุต พระศิวลีนะ แล้วก็พระสังกัจจาย หนึ่งเก้าเก้า ค่าส่ง สี่สิบ ทำพิธีเรียบร้อย อยากได้ก็ทักมาจ้า สวัสดีค่ะ